สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้เจอกันอีกแล้วครับผม ช่องเสรีมีสาระ วันนี้จะมา ทำขั้นตอนในการ ตอน ต้นมะละกอกันครับผม มะละกอเนื่องด้วย ผมย้ายมาจากอีกที่หนึ่ง มาปลูกไว้พอดีใบมันร่วงหมดแล้ว รู้สึกว่าต้นมันก็เริ่มสูงแล้ว เราอยากได้ต้นเตี้ยๆลูก ติดกระดินเลย เดี๋ยวจะมาตอนเอาแต่ยอดมัน ลูกดกมากครับผมมะละกอลูกต้นนี้ ย้ายมามันไม่รอดครับผม เลยดูเชิงแล้วเหมือนจะไปไม่ไหว ถ้าเก็บไว้มันยิ่งแต่สูงยิ่งแต่สูง ก็ว่าจะตอนเอาแต่มาปลูก เราอยากได้มะละกอต้นเตี้ยครับผมนี่เราเตรียมขุยมะพร้าวผมฉีกนะครับ ฉีกให้เอาไป ก่อนฉีกเอาไป แช่ในน้ำก่อนนะครับสักคืนหนึ่ง ให้มันมีความชุ่มชื้น ฉีกเป็นฝอยๆนะฉีกไปเลย จะใช้มากน้อยขนาดไหนฉีกเลยครับผมดูความเหมาะสมของกิ่งนั้นๆ กิ่งใหญ่เราก็จะใช้ขุยใหญ่เยอะ จำนวนเยอะ มะละกอเนี่ยมันเป็นกิ่งที่ใหญ่เราค่อนข้างที่จะใช้ ขุยเยอะหน่อย นี่ผมก็จะเตรียมถุงพลาสติก ถุงนี้ผมจะใส่ไปเลย ใส่ขุยไปในพลาสติกนี่แหละ ขุยมะพร้าวใส่ลงไป ใส่ลงไปเสร็จผมก็จะ ดูก่อนว่ามันได้มากน้อยขนาดไหน อันนี้ทำแบบง่ายๆเลยครับผม บ้านๆเลย ไม่ต้องมีพิธีตองอะไรมากมาย แล้วผมจะมีมีด เดี๋ยวผมเตรียมมีดก่อน เตรียมมีดปลายแหลมให้หน่อย พอแล้วพอ ครับผมก็จะมีมีด มาแล้ว ไม่ได้เตรียมอะไรไว้ เอาแบบหน้างานเลย เห็นเลยครับผมแบบเรียลไทม์เลย แบบง่ายๆ เราทำแบบง่ายๆครับผม ผมจะไม่ทำอะไรที่ยากผมจะไม่ทำ ผมทำแบบง่ายๆ การเกษตรจริงๆมันไม่ได้ทำให้อะไรยากหรอกนะนี่ผ่านะผมผ่า เลย ผ่าเลยผ่าเป็นลักษณะนี้นะครับ
ใส่ถุงไปหรือใส่หม้อ
เดี๋ยวจะไปดูกันขั้นตอนในการทำเดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนนะครับ กล้องอาจจะมองไกลหน่อยนะครับ อาจจะมองไกลหน่อย ดูกันนี่ผมจะ ตอนต้นนี้แหละ ครับมาดูนะครับเราจะเฉือนขึ้นหน่อยหนึ่งครับผม
ใส่ถุงข้างนอกกี่ใบวะสองป่ะ ฮะ ถัง
แล้วนี่
สองใบป่ะ
ขวดพลาสติกครับผมพลาดไม่ได้ ตัดเลยครับผมตัด ดูนะครับว่าเราตัดไปเพื่ออะไรดูนะครับ
น้ำอยู่นี่
ดูว่าเราตัดไปเพื่ออะไร ดูนะครับติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ช่องนี้มีสาระครับผม ช่องนี้สาระมี นี่ครับผม ดูนะครับว่าผมจะเอาไปทำอะไรคอยดูนะครับ นี่นะครับผมว่าผมจะเอาไปทำอะไร เป็นลักษณะอย่างนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตไป ลงมือก่อน นี่นะครับ นี่ก็จะเฉือน อันนี้ลมมันมาจากทางนู้นแต่ผมจะเฉือนทางนี้ ป้องกันกิ่งมันหัก เราเอาระดับไหน ผมต้องการประมาณสักครึ่งหนึ่งประมาณนี้ เดี๋ยวจะตัดขึ้นข้างบนนี้ครับผมตัดไม่ต้องตัดออกหมดนะตัดแค่ครึ่งหนึ่งตัดแบบ ไอ้ นี่ครับผมจะตัดอย่างนี้เลย ครึ่งหนึ่งนะครับตัดออกไม่หมด และนี่แหละที่เราเตรียมเมื่อกี้ที่เราตัดเมื่อกี้ พลาสติกเมื่อกี้ ผมจะสอดเข้าไปครับผม จะสอดเข้าไปตรงเนี้ยไม่ให้มัน สอดไปเพื่ออะไรสอดไปเพื่อไม่ให้
ไม่ใช่แค่ฟัก
มันติดกันครับผม
น่าจะมือด้วย
แล้วเตรียมดินที่เรา เตรียมไว้ผมหุ้มเลยใช้หุ้มเลยคือง่ายๆเลยตอนนี้ผมไม่ได้แช่น้ำยาอะไรทั้งสิ้นเลยนะเนี่ย หุ้มไปเลยครับผมหุ้มแบบนี้
กินมาเลย จะมุมไหนอ่ะว่ามา หมูหน่อย
อีกถุงนึง
น่ากลัว
ร้อนอีก